ดูมุมนี้นะมุมนี้ น่าจะโดนนะครับมุมนี้นะ โอ้โหตัวนี้ มีไซส์ครับตัวนี้ นี่ครับผม โอ้โหกระโดดยังโหดเลยนะตัวนี้ อยู่ครับวัดกระเด็นเลยทีนี้ <laughs> กัดยากนักใช่ไหม แต้มสามมาแล้วครับผม
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
ก็สวัสดียามสาย พี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะออกหมายตกปลาช่อนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ออกมาจะหาตกตาม คูเล็กๆตามฝายเล็กๆแถวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีแต้มให้นาๆได้รับชมมากน้อยเพียงใดนะครับ ยังไงก็ฝาก นาๆช่วย ติดตามเป็นกำลังใจ ตามเชียร์ตามชมนะครับผมว่าวันนี้จะมีแต้มมากน้อยเพียงใดนะครับ ยังไงก็ไปรับชมกันได้ครับผม มีตัวขยับนะครับเมื่อกี้ มีตัวขยับนะครับ กัดไม่โดนครับโอ้ มีไซส์นะครับตัวนี้ โฉบไม่โดนนะครับ ครับ โอ้โหคายก่อนนะ โอ้โห คายนะครับ ช้าแต่ไม่กัดนะครับ อืม สองตัวเลยนะครับ ระแวงมากเลยปลา ขยับอยู่ข้างหน้านี่อีกตัวนะครับ แต่ไม่ยอมกัดนะครับ ยอมกัดเหรอ โอ้โหครับช่อนป๊อกครับ กัดจนได้ครับผม ตีไปใต้ร่มไม้นะครับออกมากัดจริงๆครับ ติดสว่างด้วย ลากทั้งสวะนะครับ ลากทั้งสวะเลยนะครับผม มาแล้วครับแต้มแรกครับ ใส่ปลาเค็มนะครับใส่ป๊อกๆนะ ครับผม ครับผมแต้มแรกก็มาแล้วนะครับ ไซส์ก็ป๊อกๆนะครับนี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ แต้มแรก ปลาช่อนตัวแรกของปีนะครับ ปีนี้นะครับเพิ่ง มีโอกาสได้ออกตีปลาช่อนนะครับวันนี้นะครับ เมื่อกี้ตี ไซส์ใหญ่มันไม่ค่อยกัดนะครับปลาเหมือนปลาระแวงมากนะครับมันกัดกัดระแวงนะครับ แล้วก็ตีซ้ำย้ำหลายไม้เลยครับไม่เอาเลยนะครับ ยังไงก็ตามกันต่อครับผม อยู่ครับผมมีไซส์นะครับ ผมติดไซส์นะครับ ตอนนี้มีไซส์หน่อยครับผมแต้มที่สองมาแล้วครับ ยืนจุดเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนจุดตีนิดหน่อยนะครับ นะครับผม แต้มที่สองครับ ย้ำจุดเดิมอีกทีนะครับ เผื่อจะกัดแล้วนะครับ ครับอยู่ครับวัดกระเด็นเลยทีนี้ <laughs> กัดยากนักใช่ไหม แต้มสามมาแล้วครับผม นี่ครับตัวแรกที่มันกัด นาคายทีแรกนะครับ ครับผม แต้มที่สามมาแล้วครับนี่ครับผม ลองย้ำตัวที่มันกัดระแวงเมื่อกี้นะครับ ลองหันกลับมาย้ำดูอีกทีนะครับ เว้นระยะแล้วกลับมาย้ำดูอีกทีได้ผลครับผม วัดกระเด็นเลยนะครับทีนี้ <laughs> กัดยากนักใช่ไหมครับผมวัดลอยมาเลยนะครับ แต้มสามครับผม เดี๋ยวไงก็ตามกันต่อนะครับมันมีแต้มอยู่นะครับผม เดี๋ยวมุมนี้นะเหมือน น่าจะโดนนะครับมุมนี้นะ อืมอืมมันขยับตรงนั้นนะ น่าจะตกใจไปแล้ว ตกใจเหยื่อตกพอดีเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหมีไซส์ครับตัวนี้ ว้าว โอ้โห กัดมีไซส์ ไซส์นะครับตัวนี้ อือหือ ไซส์จริงๆครับ เอาละมันขยับนะครับเมื่อกี้ ลากขึ้นนะ โดดไปโดดมาครับโอ้ นี่ นี่ครับ นี่ครับผม กระโดดยังโหดเลยนะตัวนี้ แต้มที่สี่มันแล้วครับผม นี่ครับ ตัวนี้มีไซส์หน่อยนะครับน่าจะมีห้าหกขีดได้นะตัวนี้นะ ว้าว ว่าแล้วนะครับผมมุมมุมนี้น่าโดน โดนจริงด้วยครับผม ตีไปทีแรกมันเหยื่อพอเหยื่อตกนะมันตกใจนะครับ เห็นมันขยับ ก็เลยย้ำย้ำย้ำไปนะครับ สี่ห้าไม้ครับผม กัดโหดจริงครับตัวนี้ <laughs> โอ้พอวัดแล้วกระโดดเลยนะครับ วัดนี่โดดไปโดดมานะครับโอ้ พอมีไซส์หน่อยครับตัวนี้ ครับผม สี่แต้มแล้วครับผมยังไงก็ตามกันต่อนะครับ กัดครับ กัดแล้วครับอยู่ครับตัวนี้อืม <laughs> อยู่นะครับ อืม พอมีไซส์หน่อยนึง ครับผม แต้มที่ห้าครับ นี่ครับผม แต้มที่ห้าครับผมพอมีไซส์เหมือนกันนะครับ มาแล้วผม แต้มที่ห้าครับนี่ครับผม ไซส์ก็สวยอยู่นะครับ หมายนี้เก็บไปห้าแต้มเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ตีย้ำไปตรงนั้นนะครับ เมื่อกี้ยืนตรงมุมนั้นนะครับ ตอนที่ได้สามตัวนะครับยืนตรงนั้น แล้วก็ตีมาทางนี้นะครับ ตัวนี้ กลับมายืนฝั่งนี้แล้วตีไปตรงที่ยืนนะครับ โอ้ หมายนี้ก็น่าจะมีเยอะอยู่นะครับ เป็นฝายเก่านะครับ ฝายเล็กๆฝายเก่านะครับรกมากครับ แต่ก็น่าจะมีคนมาตีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวสักวัน จะมาซ้ำไม่เช้าๆก็ตอนเย็นๆนะครับ น่าจะกัดดีกว่านี้นะครับ ยังไงก็ตามกันต่อนะครับมันจะมีแต้มให้ชมอยู่นะครับผม โอ้ ตรงนั้นมีไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้โห มันไม่กัดนะครับมันตกใจ ตกใจเหยื่อแล้ว โอ้โห โอ้ตัวนี้มีไซส์เลยนะ โอ้ โหไอช่อนป๊อกตัวนี้โหดมาก เหยื่อค้างข้างบนกระโดดกัดนะครับ โอ้โห น่าจะหิวจัดนะครับป๊อกเมื่อกี้ โอ้ ตัวใหญ่นั้นไม่รู้ไปขยับไปตรงไหนแล้วนะ อืมติดนู่น โอ้โหโหดมากครับช็อตป๊อกตัวนี้ ตัวเดิมอีกแล้ว
ได้ก็ไม้
ได้สามสี่ตัว
ปลาลิ้นเนาะ
ครับ
ไอ้มาขายกันแหละ
ขายเลยครับ
ฮะ ไอ้ไงมาขายให้แม่บ่เอาตัวใดก็ว่ามา
<laughs> โอ้ไม่จังครับ
นี่ก็กะมาเพิ่มจ้ะแม่จะว่ายังวะ ตัวไงเนี่ย
กัดแล้ว กัดแล้ว
ตัวตัวใดก็ว่ามาคุยโจ๊กคุยมันหามันกิน
<laughs> โดด
แม่จะตัวเนี่ย ว่ามั้ยมันสั่งสั่ง โอ้ยนั่งละ เนี่ยมันออกมาในตัวนี่
อืม วิ่งออกมาแล้ว
จะได้ก็ มาให้แม่ แม่จะตั้ง
เออ โทษ
อ่ะไอ้ใส่ถุงนี่ จะได้ก็ว่าให้แม่
กี่บาทมั้งเนาะ <laughs> ว่า
หัวถามใจด้วย นี่แต่ว่าคนหากินเขาก็ซื้อกิน โอ้ตัดหนึ่งกัน ใส่แม่มกันบ่มีตัวหนึ่งสี่สิบบาทได้ก็
ได้ครับ <laughs> ครับผม
ครับ
ครับผม ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูแต้มรวมกันครับวันนี้ นี่ครับ นี่ครับผมแต้มรวมครับ ประมาณ สิบประมาณสิบตัวได้นะครับวันนี้ประมาณสิบสิบเอ็ดตัวนะครับ ครับผม แต้มรวมวันนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดตัวนะครับ เมื่อกี้ก็ขายไปได้สองตัวนะครับสี่สิบบาท มีน้าเข้ามาซื้อตอนตกพอดีนะครับ ที่แรกแกจะเอาตัวเดียวนะครับ พอดีว่าตกได้พอดีเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งแกก็ว่าเออ เอาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นสองตัวไปเลยนะครับสี่สิบบาท ผลงานโอเคนะครับวันนี้ ยังไงก็ขอบคุณนานาที่ติดตามรับชมมาถึง ท้ายคลิปนะครับ ครับ วันนี้ก็น่าจะลากันเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม